ส่วนประกอบในการทำเจลแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ห้า ลิตรนะคะ คาร์โบพอล หกสิบแปด กรัมนะคะ ไททานอลไมด์ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ กลีเซอรีน ห้าสิบ กรัม และน้ำอุ่น หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ วิธีทำ เรามาทำการตวงคาร์โบพอกันก่อนนะ อันนี้ก็คือเราตวงคาร์โบพอให้มันได้ หกสิบแปด กรัมนะคะ อันนี้เราก็ตวงตวงไว้นะคะ ก็มีมาตราวัดไว้ เอาให้มันได้ หกสิบแปด นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เมื่อเราได้คาร์โบพอแล้วเราก็ เตรียมน้ำนะคะ น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ เอาลงไปเลยในหม้อนะคะ อันนี้เราใส่ไปประมาณ สิบ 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 กระบวยตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> อันนี้เป็นการสาธิตนะคะ สาธิตการทำเจล เออ จากนั้นเราก็เอาคาร์โบพอเนี่ย ทำการ เทลงไปทีละน้อยนะคะ ละลายลงไปทีละน้อย เราก็คน ให้เข้ากัน อันนี้ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเท ค่อยๆโรยไปทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ นี่เราก็ช่วยกันแบบนี้เลยนะคะ คาร์โบพอเนี่ยก็คือมันเป็นเบสนะคะสำหรับการสร้างเนื้อเจลนะคะ ให้มีความหนืดขึ้นนะคะ นี้เราช่วยกันแบบหลายคนมากนะคะ ช่วยกันทำ อันนี้สอนสอนสอนวิธีการทำนะ อ่านี่ อันนี้ก็เริ่ม เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะคะ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยแล้วแต่จะหาได้นะเราก็ ดูนะคะ มีที่ตีไข่ด้วยนะคะ เราใช้ อันนี้เป็นการฝึกทำนะคะ อันนี้เป็นการฝึกทำของเราเอง เออนี่น้ำหนึ่ง หนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ กับคาร์โบพอเนี่ย หกสิบแปด กรัม แล้วเราก็ทำการคนไปเรื่อยๆละลายคาร์โบพอไปเรื่อยๆนะคะ รู้ไหมคะว่าเนี่ยกว่าจะตีเสร็จเนี่ยเราใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะ ดูนะคะอันนี้เริ่มเป็นเนื้อละเอียดแล้วนะคะ เมื่อเนื้อละเอียดแล้วนะคะ นี่เราใส่คาร์โบพอไป จากนั้นเราก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไป ห้า ลิตรนะคะ สังเกตคนทำนะคะ สังเกตคนทำ ห้า ลิตร เออ เราตั้งหน้าตั้งตาช่วยกันทำดีมาก อันนี้ใส่ลงไป ห้า ลิตร ใส่ด้วย คนไปด้วย กวนไปด้วย อันนี้เป็นการ เป็นการทำ ทำเจลแอลกอฮอล์ที่มีผู้ช่วยหลายคนมากนะคะในการทำ เออ อันนี้เป็นการ ฝึกทำครั้งแรกนะคะแต่ก็ใช้ได้ดีนะคะใช้ได้ดี ดูนะคะอาจจะทุลักทุเลหน่อย นี่ เราใส่แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไป ห้า ลิตร เราจะใส่เป็น อันนี้เป็นอันนี้เป็น ไทนาโนลามายนะคะ เอ่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัมก็ใส่ลงไป เออหนึ่งร้อยกรัมนะคะใส่ไว้ทำไมนะคะก็เพื่อเพื่อให้เจลของเราเนี่ยเกิดความ ให้มันพองตัวขึ้นมาเห็นไหมคะพอใส่ลงไปแล้วเหมือนกับเป็นวุ้นเลยนะคะทีนี้ มีมีความเป็นวุ้นมีความหนืดขึ้น หนืดขึ้นกลายเป็นวุ้นแล้วนะคะทีนี้ เนี่ยไททาโนลามายเนี่ยก็คือทำให้พองตัวแล้วก็เนื้อเจลของเรามันก็จะเข้ากันละเอียดขึ้นนะคะหนืดขึ้นนั่นเอง จากนั้นเราก็จะใส่กลีเซอรีนลงไปนะคะใส่กลีเซอรีน ห้าสิบกรัมนะคะกลีเซอรีนเนี่ย เราใส่ลงไปอันนี้อันนี้เป็นกลีเซอรีนนะคะเราใส่ลงไปอ่ะมันให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเรานะ นี่ใส่ลงไปแล้วก็คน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  อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทีนี้ เอออันนี้เราช่วยกันอย่างขมักเขม้น ใส่เก็บใส่ในหลอดนะหลอดขนาดห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ อันนี้เราทำได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหลอดนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่อยากจะทำเจลแอลกอฮอล์นะคะวิธีการทำคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ